ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามผม และท่านที่ผ่านเข้ามาชมวิดีโอที่ผมกำลังจะนำเสนอเรื่อง ระบบรดน้ำอัตโนมัติด้วยโซล่าเซลล์ วิดีโอนี้เป็นการนำเสนอแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนัก แต่ก็พอที่จะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ที่สนใจ หรือเอ่อหรือท่านที่ชอบหรือต้องการที่จะทำระบบรดน้ำอัตโนมัติด้วยตัวท่านเองครับ ท่านที่สนใจแล้วดูแล้วนะฮะ ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจก็สามารถเขียนคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมปามาแอ่วสวนทุเรียน ที่ผมทำไว้เนาะ โดยปกติแล้ว ผมจะทำงานประจำเนาะ บ่ได้ทำงาน เอ่อ เป็นเกษตรกร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำงานประจำอยู่กรุงเทพ ปีหนึ่งจะกลับมาบ้านประมาณครั้งหรือสองครั้งเนาะ อ่า คราวนี้ก็มากลับมาพอ ทุเรียนตายไปสองต้นนะครับ เพราะว่าไอ้ผมทำระบบน้ำอัตโนมัติไว้ แต่ว่ามันมีอุปกรณ์เสียเนาะ อ่า ละไว้ให้คนเฒ่าที่บ้านเพิ่นพอ เพิ่นเข้าใจว่ามันทำงานปกติ เออ มาพร้อมกับน้ำแห้งไปประมาณ คือว่ามันบ่ทำงานประมาณหนึ่งติดนะครับ บ่ใช่ติดอะ สองติดพุ่นนะครับ ทำให้ทุเรียนตายไปสองต้นเพราะขาดน้ำ อ่า ผมทำระบบโซล่าเซลล์นี่ อยู่ตัวโซล่าเซลล์ผมอยู่นั่งนั่นนะ ซื้อมาทำเอง โซล่าเซลล์นี่ผมใช้สองแผง แผงสามร้อยสี่สิบวัตต์ สองแผง แล้วก็มีแผงสองห้าวัตต์ สิบสองโวลต์นั่นแหมแผงหนึ่ง น้อยๆ เดี๋ยวจะบอกไว้ต้องจะได้ต้องใจสิบสองโวลต์แหม สามร้อยสี่สิบวัตต์เนี่ยมันสามสิบแปดโวลต์ก็ครับตัวนี้นะ เอามาต่อสามสิบสองแผง เอามาต่อขนานกัน ขนานหมายความว่าจะได้ต่อขนานหมายความว่าเอาบวกเข้าบวกลบเข้าลบ เพราะนั่นไอ้กำลังวัตต์ก็ยังเท่าเดิมอยู่เนาะสามร้อยสี่สิบวัตต์เท่าเดิม นะแต่กระแสมันจะเพิ่มขึ้น กระแสเพิ่มขึ้นหมายว่ามัน ถ้ามอเตอร์เขา ได้กระแสนักมันก็จะหมุนดีน้อยเนาะ อ่าผมจะพาไปแนะนำไปพอว่าไอ้จะแนะนำพอว่าใครต้องการทำระบบน้ำอัตโนมัตินะ อ่าอันนี้จะ มาอู้กล่าวให้กันฟังเนาะครับเนาะ
ขอเริ่มจาก ปั๊มเนาะ ผมใช้ปั๊มชัก ปั๊มชักตัวนี้มีขนาดไอ้หนึ่งนิ้ว ดูดหนึ่งนิ้ว ส่งหนึ่งนิ้ว ใช้มอเตอร์ brushless ห้าร้อยวัตต์ มีกล่องควบคุมให้เรียบร้อยนี่นะครับ ข้อดีของปั๊มจักนี่มัน ถ้าไฟ ไฟน้อยมันก็ทำงานได้ ถ้าเราเอาปั๊มหอยโข่งหรือว่าปั๊มแบบอื่นเนี่ย กรณีที่ไฟ น้อยไฟน้อยหมายความว่า พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมัน ไฟจะนักจะน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแสงแดดเนาะ ถ้าแสงแดดเขา น้อย ไฟที่จ่ายเข้ามาหาปั๊มมันก็น้อย ไอ้นี่ผม เป็นน้ำ น้ำที่ไอ้ บ้านผมดีว่ามันตอกแล้วมันน้ำมันบ่เลิก น้ำนี่มันตอกลง เจาะเจาะลงไป ผมเอาต่อลงไปนี่สองท่อน ที่แรกผมว่าจะเอาน้ำประปามาใส่แล้วก็มี ถัง เอ๊ะบอกว่าเอ๊ะตอกได้เอ๊ะแกว่าตอก ก็ลองตอกพอลงไปสิบ สิบเมตร เจอน้ำแล้วเออก็ดีกัน ผมก็เลยเอา ปั๊มมาใส่ ไอ้ ผมเอา ท่อ หนึ่งนิ้วย้อนลงไปสองเส้นก็เท่ากับ แปดเมตรเส้นละสี่เมตรนี่ จากนั้นผมก็เอามา ทำต่อ ปั๊มมาเข้ากับชุด กล่องควบคุม กล่องควบคุมผมมีสองกล่องเด้อ ตัวล่างนี่เป็นควบคุมปั๊ม ตัวบนนี่เป็นตัวควบคุม อ่าเอาไว้ควบคุมตัวตั้งเวลา timer กล่องบนนี่นะ คือว่า
อ่าเหตุผลที่ผมทำจี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คือที่แรกผมยังบ่มีกล่องควบคุมไอ้ตัวสิบสองโวลต์ ตัวนี้แต่ผมเอา ที่แรกเลยผมตั้งใจทำระบบอัตโนมัตินี่แหละผมก็ เอา timer มานี่ตัว timer ตัวตั้งเวลานี่เนาะเนี่ยที่ผมจี้นี่นะครับตัว timer อ่าชุดแรกเลยผมเอา timer มาใส่ อ่า timer นี่มันต้องใช้ไฟสิบสองโวลต์เนาะแต่ว่าไฟ แผงของผมเนี่ย มันสามสิบ เด้ออีกสองพอกี่โวลต์วะ สามสิบแปดโวลต์นี่ ไฟมันสามร้อยสี่สิบวัตต์สามแปดโวลต์ เพราะนั้นเราจะเอามาใส่โดยตรงบ่ได้เนาะมันต้องแปลง ลดแรงดันผมไปซื้อโมดูลไอ้ตัวลดแรงดันมา โมดูลไอ้ก็คือคล้ายๆบ้านเราบางคนกับตัวแปลงไฟอะเนาะ ผมแปลงไฟมา สามแปดโวลต์เหลือสิบสองโวลต์ ใจได้บ่ถึงวันนะเสียแล้ว <laughs> เออ บ่ดีบ่ท่า ก็เลยว่าเปลี่ยนแผนเอ๊ะจะเนี่ยจะได้ให้มันใจได้นะผมก็เลยเอา ก็เลยมาเป็นตัวนี้ ก็เลยเป็นตัว เอาแผงผมก็เลยเพิ่มแผง แผงสิบสองโวลต์ตัวนี้เนี่ยนี่นี่สิบสองโวลต์ไอ้ สิบห้าวัตต์ตัวนี้สิบสองโวลต์สิบห้าวัตต์แผงน้อยนี่แผงแล้วก็ต่อไฟมา ต่อไฟมาหา ชาร์จนี่ ตัวต่อไฟมาหาตัว charger ไอ้ไฟเดี๋ยวนี้เข้าสิบสี่โวลต์จุดสี่โวลต์สิบสี่จุดสี่โวลต์ คือชาร์จเข้าหาแบตเตอรี่ แล้วผมก็เอาแบต ไฟจากแบตเตอรี่นี่ มาจ่ายให้กับไอ้ไฟจากแบตเตอรี่มาจ่ายให้กับ ตัว timer แล้วก็ตัวสะพานไฟนี่ อ่าพออุปกรณ์หมู่นี้มันใช้ไฟสิบสองโวลต์เนาะแต่ว่าไฟ main หลักของมันสามแปดโวลต์ อันนี้เบื้องต้นนะ จริงๆที่แรกเนี่ยผม อันนี้ตัวนี้ผมเพิ่งเอามาเปลี่ยนตะกี้นี่ อ่า มันดีเลย์ เดิมเนี่ยเดิมเนี่ยผมใจตัวนี้นี่นี่ผมสองว่า เดิมผม ที่แรกที่เอามาที่แรกเลยผมใจตัวนี้ครับไอ้ solid state solid state เนี่ยมันเป็น สะพานไฟเนาะหมายความว่า จ่ายไฟจาก timer เข้าหา solid state แล้วให้ solid state เป็นสะพานไฟ ให้ไฟจ่ายไปหามอเตอร์ที่ปั๊มปั๊มน้ำมอเตอร์ปั๊มน้ำ ใจได้วันเดียวครับนี่เพราะไฟ บ่ทน ไฟสูงสุดหกสิบโวลต์ ดี ซี ได้ของเขามันแค่สามแปดโวลต์ทนยังทนได้แล้วได้วันเดียวก็เสียแล้วครับนี่ นี่นะ เอ่อนี่วันเดียว เสีย ผมก็ มาต่างอยู่ต่างอยู่วัดเนาะอุปกรณ์โซล่าเซลล์มันบ่ค่อยมีผมจะไปหาซื้อโซลิสเตทอีก แต่มันบ่มีละผมก็เลย อ่า อาศัยความเก่าของช่างเนาะ ก็เลยไปเสาะหารีเลย์จะได้ที่ว่ามันทนเนี่ยผมไปเอารีเลย์ตัวนี้มาครับ ตัวนี้เป็นรีเลย์สตาร์ทไอของรถยนต์นะ ตัวไอ้รีเลย์สตาร์ทรถยนต์สิบสองโวลต์เวลารถยนต์สตาร์ทอ่ะมัน สังเกตว่ามัน ทนกระแสได้เยอะ หลักการ เหมือนรีเลย์ บอร์ดรีเลย์ทั่วไปแต่ว่ามันทนกระแสได้เยอะ ตัวนี้ใจมาปีหนึ่งผมใส่ปีที่แล้ว ข้ามมาปีนี้มันเสีย เนี่ย ใจได้ปีเดียวครับตัวนี้ ขนาดว่าทนแล้วนะใจได้ปีเดียว ปีนี้ มาผมก็เลยเปลี่ยนเป็นรีเลย์ ผมสั่งรีเลย์ตัวนี้มาเนาะ เห็นกันเลยมันมืดเลย สั่งมารีเลย์สิบสองโวลต์สองร้อยแอมป์ เอ่อปีนี้สั่งเป็นรีเลย์สิบสองโวลต์สองร้อยแอมป์ อ่าหลักการก็หมายความว่าเอา เอา timer เป็นตัวตั้งเวลาให้มันโปรแกรมมันมันทำงานเนาะแล้วสั่งมาที่ รีเลย์รีเลย์ตัวนี้ก็ เมื่อได้เวลาปั๊บมันก็จะเป็นสะพานไฟวิ่งให้ ให้ไฟวิ่งเข้าไปหามอเตอร์ปั๊มน้ำที่อยู่หลุมนี่เนาะ นี่นะครับ เนี่ยคือหลักการของผม เอ่อที่แรกผมตั้งเวลาไว้หดวัน หดกวนอ่ะ บ่ายสี่โมงผมหดสิบนาที เอ่อ ครับ วันนี้มาเปลี่ยนลองเปลี่ยนเวลาพอเปลี่ยนเป็นหดเจ้าพอหดแปดโมง เอ่ออันนี้คือ ใครจะลองเอาไปใจพอครับ รีเลย์ตัวนี้ยังบ่ฮู้ว่าจะทนทนฮู้นะ สองร้อยแอมป์ก็น่าจะทนลงเนาะ ไอ้ผมมีไอ้ ไอเดียเพิ่มนี่ สังเกตว่าผมจะมีไอ้เบเกอร์นี่มันตัวเนาะ เบเกอร์ตัวนี้ผมเอาไว้ใจฉุกเฉินกรณีที่ว่าไอ้ กรณีที่ว่าไอ้รีเลย์ตัวนี้มันเสียนะ ถ้ารีเลย์เสีย ถ้ารีเลย์ตัวนี้มันเสียเนี่ย เราสามารถให้คนเฒ่ามายก ยกเบรกเกอร์นี่ ถ้าสมมติว่าแกฮู้ว่ามันบ่ทำงานนะ ที่เราตั้ง timer ไว้บ่ทำงานให้แกมายก เบรกเกอร์นี้ เบรกเกอร์นี้ยกปั๊บคือปั๊มมันทำงาน คือว่าตัดวงจร นี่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 ที่ผมทำไว้นะครับ ระบบ คือได้ทั้ง manual ทั้งได้ ได้ทั้ง manual แล้วก็ระบบอัตโนมัติ นี่หลักการคร่าวๆที่ผมทำไว้เนาะ
ทุเรียน บ้านพงพยอมหมู่หก
นี่ทำ ระบบน้ำสปริงเกอร์ นี่สมมติว่า นี่ ปลูกแซมกล้วยกับ ลำไย ต้นนี้ไม่ค่อยงามเพราะว่ามี มีต้นไผ่นะข้างบ้านนั้นมีไผ่ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไผ่มันบังแดดแล้วก็รากมัน อันนี้มา สอบระบบทดสอบระบบสปริงเกอร์ ให้ทำงานห้านาทีนะครับ เปิด ปลูกแซมสวนลำไยนะครับ ให้ทำงานอัตโนมัติห้านาทีเปิดที่สี่โมงเย็น เป็นโซล่าเซลล์ สองแผงสามร้อยสามสิบวัตต์ สองแผงนะฮะ เป็นปั๊มชัก มอเตอร์ brushless ห้าร้อยวัตต์ สามสิบหกโวลต์ ปั๊มชักขนาดหนึ่งนิ้ว งานอัตโนมัติและมีระบบดูดอ่าลืม ตรงนี้ว่าจะเปิดน้ำเข้า ผมให้มัน นี่นี่ไว้แล้วกัน ผมเอา เวนจูรี่มาใส่นะครับ เวนจูรี่มาใส่ เพื่อให้ดูด ดูดน้ำ น้ำหมัก นะครับเอาน้ำหมักมาใส่ในถังนี้ เวนจูรี่เวนจูรี่มันขนาดหกหุน แต่ท่อที่ผม ผมเดินเป็นสี่หุนนะฮะ ผมใส่ solenoid valve สองโวลต์ เพื่อ ให้มันเปิดปิดน้ำอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็ ทางออกใส่ check valve ไว้สี่หุน กันน้ำย้อนนะฮะ แผง โซลาร์เซลล์ สองแผง สามร้อยสามสิบวัตต์ ตู้ control ทำเองนะครับ ใช้ timer สิบสองโวลต์ ให้ดูตู้ control ไฟจาก โซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์เข้าเบรกเกอร์ แล้วก็ ผมให้ผ่าน timer เพื่อที่จะก่อนเข้าปั๊มนะฮะ ผ่าน timer เมื่อ timer ทำงานจ่ายเซ็นเซอร์มาที่ จริงๆเดิมผมใช้เป็นใน solid state แต่ว่ามีปัญหา solid state พัง ผมเลยเอา รีเลย์ของ สตาร์ทสตาร์ทไอ รีเลย์ตัวสตาร์ทรถยนต์นะครับมาใส่แทนนะครับ เพราะว่ามัน ใช้แอมป์กระแสได้ไม่เยอะ เป็นขนาด สิบสอง โวลต์ มาใส่ แทน solid state solid state relay ก็เป็น ก็ทำหน้าที่เป็นสะพานไฟเหมือนตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันเป็น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่ตัวนี้มันเป็นสะพานไฟแบบ มาตรฐาน ไฟ timer ผมเอาไฟ สิบสอง โวลต์มาเลี้ยงโดยใช้แผงตรงนู้นแผงเล็กอีกแผงนึงเป็น สิบสอง โวลต์ นะฮะมาเข้าตู้ ตู้ตัวนี้ เข้า control charger แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ หนึ่งตัว ให้ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ แล้วจากแบตเตอรี่ก็จ่ายเข้า timer นี่นะครับ ไฟจากแผงตัวเล็ก สิบสอง โวลต์ สิบ เอ่อ สิบเจ็ด โวลต์ ยี่สิบห้า วัตต์ เป็นแผงตัวเล็กนู่นนะ ยี่สิบห้า วัตต์ สิบเจ็ด โวลต์ เข้ามานี่ charger เข้า แบตเตอรี่ ผ่าน charger เข้าแบตเตอรี่ ผมต่อจากแบตเตอรี่เข้า Timer เป็น สิบสอง โวลต์ เพื่อเป็นตัว ไฟเลี้ยง timer ให้ทำงาน เพื่อจ่าย เมื่อ timer ทำงานก็ส่งสัญญาณมาที่ ตัวรีเลย์ starter relay ตัวนี้ เมื่อรีเลย์ทำงานหน้า contact สัมผัส ไฟ จาก แผงโซล่าเซลล์ตัวใหญ่ก็จะผ่านเบรก เกอร์เข้าวิ่งมาหา ตัว starter นี้เข้าไปหามอเตอร์นะครับมอเตอร์ก็ทำงาน ก็จบจบ ตัววนลูปทำงานแค่นี้